ครับ วันนี้วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ สองพันยี่สิบ นะฮะ ก็ลุงมนพกับปนาตี้ก็อยู่ในป่าเหมือนเดิม เนี่ยให้ดูนู่นปนาตี้นู่นโยโฮ นะฮะถือที่ตักผลไม้ มุสติกอยตาป้อยเมีย นะเก็บบลูเบอร์รี่นะครับ วันนี้ก็มา ซ้ำป่าเมื่อวานเมื่อวานไม่ได้อัพวิดีโอเลยไม่ได้ทำ YouTube วันนี้ก็จะให้ดูว่า มาเก็บ อย่างไรถึงจะให้ ทันเวลากับ ส่งลูกค้าเพราะว่าผลไม้ เริ่มสุกแล้วก็ ร่วงลงพื้นนะฮะเยอะเลยนะฮะ แต่ละที่แต่ละกองก็จะมีที่ตกลงพื้น ไอ้ที่ยังดีๆอยู่ก็ยังเยอะนะครับนี่ คุยไปแล้วก็เก็บไป <laughs> เอามือเก็บ นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าผลไม้วันนี้เป็นยังไง เนี่ยก็ ป่านี้ผลไม้ก็จะเป็นอย่างนี้ เยอะนะฮะดกนะครับ ดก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  เห็นว่าแต่ละต้น เป็นกอใหญ่ๆกว่าพื้น แล้วผลไม้ตอนนี้จะมีปัญหาก็คือปีนี้สุกเร็วมาก แล้วผลผลไม้ถ้าว่าดีก็คือจะเป็นสีอย่างนี้นะจะให้ดู สีอย่างนี้นะฮะ แต่ที่เริ่ม สุกเกินไปแล้วแล้วจะเริ่มเสียแล้วไม่หวานนะฮะไม่อร่อยกินไม่ได้อันนี้ไม่เก็บนะฮะเก็บไม่ได้เก็บไปก็ มันรสชาติมันฝ่อแล้วอ่ะมันสุกเกินไปแล้ว ได้ฝนลงมาตกหลายๆวัน ทำให้มันผลไม้มันเร่ง แล้วก็ตกอยู่กับพื้นนะจะเห็นว่าเป็นสีม่วงๆอ่อนๆนะข้างหนึ่งจะเป็นสีปกติ อีกข้างหนึ่งจะเป็นสีอย่างนี้คืออย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ดูมือลุงมนพนะเก็บเลือกเก็บไปแล้วก็เก็บทิ้งไปนะมันมือพอมันแตกเป๊ะมันก็ดำเหมือนกับมือย้อมหมึกเลยเหมือนลูก ลูกผักปัง <laughs> หรือเหมือนลูกผักปังนะใครเคยเล่นลูกผักปังมั่ง มันจะออกเป็นสีอย่างนี้นะครับสีหมึก ลูกหมึก ทีนี้ เราต้องเร่งเก็บเพราะว่าลุงมนพก็โอเค ตามจำนวนที่ลูกค้าสั่งเอาไว้เจ็ดสิบกว่าลังนะตอนนี้เกินครึ่งทางแล้วส่งไปแล้ว สี่สิบกว่าเกือบห้าสิบนะฮะวันนี้คงจะได้ห้าสิบกว่าจะเหลืออีกประมาณ เมื่อไปเสร็จดูประมาณเหลือประมาณยี่สิบอ่าพนัสจำได้ยี่สิบเหลือยี่สิบลังนะยี่สิบถัง วันนี้ก็เก็บมาได้เมื่อกี้เก็บไปได้ถังหนึ่งละเต็มเต็ม นี่เหลือวันนี้ตั้งเป้าเอาไว้แค่เอาแค่สองถังพอ สองคนเก็บกันพักสบายๆ ผ่อนแรงบ้าง หนักวันเบาวันหนึ่งนะผัดผัด คือจะไม่โหมกันหนักๆเอาไม่เอากันแบบเอาเป็นเอาตายเราต้องรักษาสุขภาพ ทุกคนญาติพี่น้องเพื่อนๆฝูงก็บอกว่ารักษาสุขภาพบ้างนะ โอเคฮะแต่เราตอนนี้ต้องเร่งแข่งกับ เวลาผลไม้สุก ด้วยที่มันจะร่วงแล้วก็ต้องเร่งเวลาที่เก็บให้กับลูกค้าให้ครบด้วยจากนั้นก็จะขอพัก ทีนี้ พอดีข่าวออกมาก็คือ ประเทศฟินแลนด์เปิด เปิดประเทศ ให้ คนงานเก็บบลูเบอร์รี่เก็บเบอร์รี่ต่างๆเนี่ยเก็บ บลูเบอร์รี่เรดเบอร์รี่ ต่างๆเข้ามาได้แล้วอนุญาตออกวีซ่ากำลังเตรียมเดินทางกันอยู่นะฮะประมาณ สองพัน คน จากเมื่อต้นปี ต้นฤดูกาล ทำท่าว่าจะมาไม่ได้แต่แล้วมีปัญหามากคือพวกผลิต เขาเรียกอะไรอ่ะ สมุนไพร ธรรมชาติวิตามินยาวิตามินอะไรต่างๆเครื่องสำอางต่างๆ ถ้าหากว่าไม่มีคนงานไทยมาเก็บ พูดหลักๆเลยคือคนงานจากประเทศไทยเลยฮะยังต่ำ สองพัน คนนะฮะ ทุกปีแต่ละปีมาเนี่ยอย่างของสวีเดนเข้าไปแล้วเก็บกันแล้วลุยกันได้คนละเป็นร้อย เป็นร้อยแล้วเป็นร้อยกิโลแล้วสองร้อยกิโลก็มีนะฮะจากน้องเขา ผู้จัดการของทีม เก็บผลไม้ส่งข่าว ส่วนของฟินแลนด์กำลังเตรียมบิน รอเอกสารยังไม่ครบแล้วก็ยังมีปัญหาเล็กน้อยในการที่จะทำเอกสาร นะครับ ทีนี้อีก ไม่กี่วันมานี้ถ้าคนงานไทยมา สองพัน คนนี้เขาจะกระจายไปทั่วแล้วก็แหล่งที่เขาเคยมาเก็บอย่างเมืองนี้เขาก็มานะ ทำไมถึงต้องเร่งเก็บก่อนเพราะว่า ถ้าของเรายังเก็บไม่ครบเนี่ยเขามา เขาเก็บเร็วกันมาก เขาจะมานี่เรียงหน้ากระดาษอะไรเป็นสิบยี่สิบสามสามสามสิบคนเนี่ย จะเดินไปเลยเหมือนกับนึกภาพไหมฮะ ตั๊กแตนปาตังก้าลงไร่ข้าวโพดไร่ไร่ข้าวโพด พืชผักของเกษตรกร เขาเก็บไปแล้วเรียบปึ๊บ ไม่มีผลไม้อะไรเหลือเลยเขาจะเก็บกันกวาดปุ๊บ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 ทั้งขยะทั้งอะไรเขาเก็บหมดเพราะเขาเก็บเอาความเร็วเอาน้ำหนักนะฮะ เขาเก็บขยะไปส่งโรงงาน เขาไปทำ เข้าโรงงานไม่ใช่มาทำเป็นเครื่องดื่มหรือมาทำ เป็นอาหารปรุงธรรมดาเข้าโรงงานนี้เขาก็เก็บรวมขยะไปแล้วก็ไปคัดกรองที่โรงงานนะฮะ เราต้องเก็บให้ทัน ลุงโน้ตเก็บนั่งคุยไปด้วยเก็บมือไปด้วย นะฮะเพราะว่ามันมีลูกแดงอย่างที่เห็นให้เห็นเนี่ยเป็นสีแดงๆอย่างเงี้ยมองไม่เห็นละเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้ไม่เอานะเราก็เลือกเอาเก็บเฉพาะลูกดีๆที่มันเป็นสี ออกดำสีน้ำเงินนะออกอมฟ้าผิวอมฟ้าเราเก็บลูกดีๆ นะฮะเก็บมาไม่มีขั้วอย่างนี้นะถ้าเก็บมือนะ ครับก็ส่งข่าวแค่นี้ เพื่อนพ้องน้องพี่นักเก็บเบอร์รี่อยู่ในประเทศฟินแลนด์อยู่ตามเมืองต่างๆถ้าดูคลิปนี้ก็ เตรียมตัวนะฮะเพราะว่า คนงานไทยตกลงมาได้นะครับ สองพัน คนอย่างน้อยนะฮะทีมของ เดิมๆที่เคยมา ตะเวน มากันเป็นขบวนคอนวอยนะฮะ รีบเก็บนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆครับขอให้รวยๆทุกคนนะครับแม้แต่พี่น้องคนไทยที่มาจากประเทศไทยทีมคนงานบริษัทก็ขอให้โชคดี เดินทางสวัสดิภาพขอให้เก็บได้เยอะๆเอาเงินกลับประเทศไทยเราเยอะๆนะครับ ช่วยกันหาเงินช่วยรัฐบาลครับ สวัสดีครับจากลุงมนพปานาตี้คนเก็บเบอร์รี่ประเทศฟินแลนด์ครับ